Vlog วันหยุดในเมลเบิร์นที่อากาศดีมาก
ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินไปที่ Roslyn คาเฟ่นะคะ เพราะว่านัดเพื่อนกินข้าวเช้าไว้
นานๆเมลเบิร์นจะอากาศดีขนาดนี้นะคะ เราพลาดไม่ได้ก็ต้องชวนเพื่อนมานั่งทานขนมนั่งทานอะไรเล่นนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ อากาศ สามสิบสาม องศานะ ซึ่งในมุม Melburnian บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้มันร้อนไปหรือเปล่า แต่เราว่าสำหรับคนไทยเนี่ยก็คือกำลังอากาศดีมากเลย ลมเย็นๆนะ มีแดดออกคือเลิศสุดๆ ถึงแล้วเข้า Roslyn คาเฟ่ร้านนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ breakfast สไตล์ไทยๆกับแขกขาประจำของเราค่ะ
Hello friend
อาหารวันนี้นะคะคาปูชิโน่ข้าวไข่ข้นกุ้ง โจ๊กหมูสับใส่ไข่อะขอตัวไปเมาส์ก่อนนะคะ
ที่ร้านเนี้ยเราเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะเขาขาย breakfast ขายไข่กระทะ จริง ๆ มีอีกหลายอย่างเลยที่น่าทานนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนได้มาลองทานกันนะ เสร็จจากร้านแรกเพื่อนบอกว่า โอ๊ยมันต้องมีน้ำล้างคอหรือเปล่าแก เราก็เลยเดินนะคะ จาก Roslyn ซึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งของเมลเบิร์นไปที่ Rong Cha ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมลเบิร์นเลยค่ะ
อ๋อ
ภารกิจเดินทางไกลนะคะ จาก Roslyn สู่ Rong Cha
รอเรือหมดเลยนะคะวันนี้
รอเรือออกเสียง
วันนี้ภารกิจต้องกินร้านอาหารรอเรือ แล้วตอนเย็นอะคะมันจะต้องเป็นอะไร
ร้านอะไรดีวะ
ไม่มีแล้ว
เออนึกไม่ออกเลยอะใครนึกออกพิมพ์ในคอมเมนต์เลยนะคะ
ร้านโรงชาที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะคะ เขาเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เลย เขาจะขายอาหารเช้าสไตล์ภูเก็ตนะคะ ก็มีเป็นไข่กระทะไข่ลวก ชาเย็นไมโลอะไรพวกนี้ แต่พอดีวันนี้เราทานอาหารเช้ามาแล้วนะคะ เราก็เลยกินแค่ขนมของแพทจะเป็นชาเย็น top ด้วยขนมปังปิ้งค่ะ ส่วนของเพื่อนเราจะเป็นนมเย็นกับขนมปังสังขยา แล้วก็ข้างๆมีไมโลนะ แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทำผิดสูตรอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไมโลคือเค็มมาก โอเค ถึงเวลาแยกย้ายค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ แพทจะเข้าออฟฟิศไปทำงานนะคะ วันนี้แพทมีไปเช็คภาพจากน้องไผ่ตากล้องคนสวยของเรานะคะ เราจะมีการลงคอลเลกชันใหม่ soon มาก ๆ เลย ยังไงกดติดตามกันไว้ใน Victoria Closet Co นะคะ และเช่นเคยอยากหาไอเดียที่กินที่เที่ยวในเมลเบิร์นฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ